เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ คุณผู้ชมโปรดพนมมือแล้วสาธุพร้อมกัน ทำไมล่ะก็มะเขือเทศไงอามพาม โอ้โห ฮาแต่หัววันวันนี้ชวนชาวตลอดข่าวมาที่สวนโตเมโต้หรือสวนมะเขือเทศของคุณรัตนาโคตะหรือพี่นกเกษตรกรบ้านท่าไคร้หมู่ห้าตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬที่ได้ใช้พื้นที่บริเวณสวนริมแม่น้ำโขงปลูกพืชหมุนเวียนกว่าสามไร่โดยปลูกพืชผักสวนครัวทั่วไปและได้แบ่งพื้นที่ประมาณหนึ่งงานปลูกมะเขือเทศราชินีหรือมะเขือเทศเชอรี่ซึ่งเป็นพืชระยะสั้นปลูกเพียง สองถึงสาม เดือนก็สามารถเก็บขายได้นานหลายสัปดาห์เลยนะครับ
เราก็ปลูกมะเขือเทศก็จะมีโซนปลูกมะเขือเทศราชินีส่วนราชินีที่เราปลูกก็มีอยู่สองสายพันธุ์นะคะมี Sweet Princess แล้วก็โทนี่โทนี่ก็จะเป็นพันธุ์ลูกยาวนิดนึงรสชาติก็ต่างกันคือโทนี่นี่จะออกหวานเปรี้ยวส่วน Sweet Princess จะออกหวานหอม
พี่นกยังบอกอีกว่าตอนนี้ส่งขายมะเขือเทศไปทั่วไทยตามยอดสั่งซื้อและขายในพื้นที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนอกจากนี้ยังขายทางออนไลน์กิโลกรัมละสี่สิบบาทอีกทั้งยังนำไปแปรรูปเป็นสินค้าโอท็อปอีกด้วยครับ
แต่ตอนนี้ก็จะมีแปรรูปจะเป็นของ Sweet Princess นี่จะแปรรูปเป็นมะเขือเทศเชื่อมการันตีคุณภาพนะคะ
ส่วนเรื่องราคาขายพี่นกบอกว่า
ก็ดีอยู่ค่ะเกษตรกรก็ยิ้มได้เกษตรกรก็ยิ้มได้
ว้าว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 แค่ได้เห็นพี่น้องเกษตรกรมีรายได้ดีขนาดนี้ผมก็ happy ไปด้วยแล้วล่ะครับที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้าและสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง